นี่ก็มาอยู่ที่ กับเตียงว่าชาวเรากับตัวเนอว่าชาวรันอาลามะอ่านี่ครับตัวตีตบนี่ครับตัวตีตบว่าชาวก็เรามากินน้ำจีน มากินน้ำจีนกับเพื่อนดูเพื่อนมาแต่ก้นเราวันนี้ก็เราใกล้ๆก้องกัน ในเมืองวันนี้จ้าหลักล้างกับทุกคนนี่มันกินกาแฟได้ก่อน นะครับ น้ำจีนโอ้โหนี่ครับร้าน คนแน่นเลยครับร้านนี้นะครับ นี่ครับว่าชาว นี่ ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนนะครับเพราะว่าก็จะมีงานที่ศาลากลางต้นเดือนนะครับพอดีวันนี้นะครับก็ได้โอกาสพาเพื่อนนะครับมาจากเมืองนครนะครับมาขายเครื่องหนังครับทุกคนมาคอยชมคอยลุ้นกันนะครับว่าปักพวกจะได้สักเท่าไหร่เดือนนี้นะครับทุกคนก็นัดแรกเลยนะครับไม่เคยมาก็มาลงของพวกเครื่องหนังพวก ฮันโอ้โหฮันมือฮัน handmade เลยครับทุกคนโอเคมาคอยชมและก็ติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับที่ตลาดศาลากลางช่วงต้นเดือนเสาร์อาทิตย์นะครับโอเคเดี๋ยวมาชมกันเลยไป เอาเลยอะไรบ้างเพื่อน วันนี้มั้งวันนี้ เรื่อยนะวันที่ต้องนะ วันไหนอยู่เลยไม่เบื่อ เอ้ครับทุกคนก็วันนี้พามาชมบรรยากาศใน เมืองตรังเหมือนเดิมนะครับลาดศาลากลางช่วงต้นเดือนนะครับก็วันนี้ตรงกับวันเสาร์ครับทุกคนเออ ตรงวันเสาร์นะครับมีกองค่ายมากมายเลยนะครับทุกคน นี่กองค่ายคนก็เริ่มทยอยกันออกมาแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้วันเสาร์ต้นเดือนนะครับ ก็มีสองวันนะครับทุกคนมีสองวันนะครับ นี่นะครับเสือป่านี่คือที่มันมาจากเมืองคอน โอ้โหวัวป่าแบบแต่ละตัว เดือนเร็วฟันไปแน่นเนี่ยว่ะรอบนี้มา เหล่าก็เนี่ยครับ มีปลา บังโก้บังโก้ ปีโก้ ปีโก้โอเคไปเพื่อมั่งวันนี้ เอาแต่ไรวันนี้ โอเคเพื่อนโอ้โหปลาด้วยไปกับ กองปีโก้นะครับ อ่าเดิมๆก็โยรัดใบกล้วยเลย แต่วันนี้ออกพื้นที่เนี่ยว่า มาด้านหลักกลางครับ นี่ปลามาเป้ครับทุกคน ได้ครับ นี่ช่วยๆเป้ครับทุกคน โอ้โหเมานุ่นก็ได้นะครับเมานุ่นได้วันนี้วันเสาร์นัดแรกเลยนะครับทุกคนเลยครับวัววัวโอ้โหสุดยอดเป้ นี่ครับ ปลาเด็กก็มีนะครับนี่ปลาเด็กร้านนี้นี่ครับปลาเด็กก็อาม่าเป้นะครับปลาผู้ใหญ่ ปลาเกาหลี ปลาเกาหลีม่วงโอ้โหมีปลอม นะครับมีปลอมเลยครับทุกคนนี่แล้วก็ปลาเด็กเพื่อนที่มามาจากเมืองโคนดู นี่ร้านบางกลมปีกลม เมืองโคนนะครับใกล้ตรงกันครับ นี่ครับปลาเด็กโอ้รอบที่แล้วเรียกว่าวันไว้เจ็ดแปดเบิ้ลนะครับ แน่นเลยนะครับแน่นนี่ร้านญี่ปุ่นนะครับร้านญี่ปุ่นนะครับโอ้โหนะครับ เจปันเจแปนนะครับมีครบมาเลยกับเบื้อง นี่ปลา สมัครจะมีเน้นปลานะครับทุกคน นี่ซอยแรกกับ ซอยแรกมีกล้องด้วยด้วยเปกับทุกคนเด้อปลา วัวปลามือจ้อง โอ้โหนู่นครับเมตาลิก้าเลยครับนี่ครับร้านนี้นะครับทุกคน นี่ทางไม่ทางเกานะครับทุกคน ก็นี่ผมมุ่งหน้าไปทาง อ่าอันนี้ตรงไปโรงพักนะครับทุกคน นี่ครับโรงพัก นี่ครับปลามาเปครับทุกคนนี่ครับวัววัวปลาอ่างอ่างก็มีครับทุกคน นะครับจะตรงไปก็เนี่ย ศาลากลางครับทุกคนนี่ ศาลากลางนะครับหน้าโรงพักนะครับไอ้นู่นครับศาลากลางอยู่นู่นเลยกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยก็อบจนะครับทุกคนนี่ครับ พอเข้ามาถึงก็เนี่ยเจอ พวกอาหารแฮนด์เมดนะครับก็ฝั่งนู้นจะเป็นพวกซอย อ่าอาหารได้ก็มีนะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปเลยไป อ่าอันนี้
เดี๋ยวเดินไปด่านโน้น ว่าแซ่บต่างอาหาร
ตัวนี้ก็มีนะครับ โกโก้ครับ โอ้โหนี่พวกอาหารก็เยอะนะครับทุกคนอาหารก็เยอะนะครับ นี่ร้านอิสลามอีกแล้วนะครับนี่ร้านอิสลามก็มีนะครับทุกคนนี่ทานอร่อยเลยครับก็อาทิตย์เดือนนี้แล้วก็ มาอุดหนุนนะครับเนี่ยมีครบเลย นี่ครับ แกงไตปลา อืมไก่ทอด
รอจอง ไม่พี่มาเดินเจ้าที่ก้องตอนเดือน
นะครับผัดไทยกับผัดไทยทานอร่อยครับตะกี้ก็ทานไปแล้วครับทุกคน นี่ครับ โอ้โหนี่เคบับนะครับเคบับของกาครับ อ่ายอดได้เท่าไหร่แล้วเพื่อนตอนนี้เวลาก็เกือบห้าโมงแล้วยอดยอด
ประมาณห้าพันห้า
ห้าพันแล้วนะโอ้โหห้าพันแล้ววันนี้กะว่าสักเท่าไหร่
สองหมื่นสองหมื่นห้า
หมื่นสองหมื่นนะสองหมื่นห้าได้กลับสักห้าหมื่นสองวันก็โอเคนะโอเคนี่ฮะเนี่ยครับพักพวกมาจากเมืองคอนนะครับทุกคนนี่มาขายเครื่องหนังครับก็ห้าโมงครับได้มาห้าพันแล้วในของเพื่อนก็ประมาณสัก พันกว่าบาทแล้วโอเคพันกว่าบาทแล้วครับทุกคน นี่ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเราสรุปแล้วหานนี้เราจะได้สักเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเคมาคอยชมกันพรุ่งนี้ต่อนะครับ นะครับหัวจระเข้ในแล้วหัวจระเข้ เข้ทุนได้แล้ววะ โอ้โห โอ้นี่หัวจระเข้ครับทุกคน นี่ หัวจระเข้เลยนะครับเข้แท้ๆเลยครับทุกคนนี่โอ้โหสุดยอดเลยครับตัวนี้ ได้ใบนี้ก็โอเคแล้วนะครับทุกคน อืม
แปดสิบโลแล้ว
โอ้
ท่านร้องไม่
เออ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 
เนี่ยว่านี่ ไอ้นี่ธรรมดาเลยวะ
อืม
มันพอใช้หมากมอเตอร์มันมุ่นไม่รอด
อืม
แต่ที่เขาวันนั้นนี่ค่ายดี
ที่เขากันนี้เนาะ โอเคสไลเดอร์นู่น
บอกขึ้นเดินทัวร์ให้เด็ดนะ
วันนี้ก็มาโยเตซ่าลากลางลาวครับทุกคนเด้อ นะก็มาพบร้านบังลาวนะครับทุกคนเด้อสันมาเคบับนะครับเมืองตรังก็วันนี้โยเตแกมาใกล้เตซ่าลากลางครับวันนี้
ตลาด ที่ร้านก็ขาย
อ่าในร้านใกล้แต่วันนี้มาโยท่าลากลางลาดต้นเดือนกับเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนนี่ครับ นี่วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศนี้เลยนะครับสดๆกันเลยนะครับทุกคนเด้อ ทำสะอาดน่าทานนะครับทุกคนอาหารมุสลิมเราโอ้โหเคบับ อาหารอร่อยของเมืองตรังเลยกับเจ้า เจ้าเดียวนี่เนาะไม่มีเจ้าอื่นนี่เจ้าเดียวของเมืองเมืองตรังเลยนะครับทุกคน มากันได้นะครับมากันเยอะๆนะครับ นี่ครับ ครับทุกคนมากันได้นะครับคนมาเยอะๆของขายมากมายเลยครับนี่เสื้อผ้าจะเป็นส่วนนี้นะครับ มีส่วนเสื้อผ้า โอ้โหตลาดก็ยาวมากครับทุกคน ตลาดยาวนู่นไปออกหน้าอำเภอเลยครับทุกคน นี่ครับวันนี้ก็พาทุกคนมา ชมโซนอาหารนะครับทุกคนนี่อยู่ในโซนอาหารแล้วก็ทางผ้าก็มีครับ ครบเลยแหละ ช่วงนี้อากาศจะร้อนหน่อยนะครับทุกคน นี่ นี่ตลาด ศาลากลาง ช่วงต้นเดือน เมื่อเดือนที่แล้วแค่จุดนี้ครับส่วนแต่ เดือนนี้ครับยาวไปหน้านู้นเลยครับเดี๋ยวพาทุกคนไป ชมบรรยากาศดูนะครับ นี่ครับยาวไปนู่นเลยครับทุกคน นู่นมีครบเลยนะครับ
ที่ใจ
นู่นโอ้โหนี่ครับ
มีไว้ติดรับให้คน
นี่ก็เล่น
คนละคนสองคน
อ่า
ต้องไว้ต้องไว้ต้องไว้
ครับสวัสดีครับมากันนะ นี่ครับนี่น้องก็มาขายผ้าครับทุกคนนี่โอ้โหนี่ครับของเยอะมากเดือนนี้นะครับทุกคนนี่ของเยอะ นะครับ อืม นี่จุดนี้หน้าอำเภอครับทุกคนนี่หน้าอำเภอ ปีนี้แบบ เดือนนี้แบบแน่นเลยครับทุกคนนี่ยาวไปถึงนู้นเลยครับทุกคน ตลาดวัน เสาร์อาทิตย์ต้นเดือนครับทุกคนนี่ที่ว่าการอำเภอเมืองตรังครับ อันนี้ของเด็กเล่นก็อยู่โซนนี้นะครับนี่ ตั้งแต่นู่นก่อนโควิดนะครับ ก็ไม่มีมาแต่ก็ นี่ก็เริ่มมาแล้วนะครับโอ้ยาวมาถึงนี้เลยครับทุกคน นะครับยาวถึงนู้นเลยตรงนู้นเป็นหอนาฬิกาครับ โอเคเดี๋ยวเดินย้อนกลับ ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับตอนนี้เวลาก็เนี่ย บ่าย ห้าเกือบห้าโมงครับทุกคน เกือบห้าโมงครับ น้ำอำเภอครับ โอ้โหนี่ครับคนเยอะมากครับทุกคน คนเยอะมาก ครับแดดร่มลมตกครับทุกคนพอตลาดกลางก็ไม่มีเส้นนานเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่ม กันใหม่ นี่ปลาวินเทจครับครับ นี่วินเทจโอ้โหนี่ครับเก่าๆ อันนี้จึงเป็นลานแบบ ตลาดก็ใหญ่มากเป็นตลาดกลางเลยครับที่จุดนี้ครับที่เขาจัดงานสมัยก่อนที่เรายังวัยรุ่นนะครับทุกคน
รองเท้ามือสองเกรดเอค่ะสวยๆค่ะมือสองเกรดเอนะคะ
นะตอนนี้เวลาก็ทุ่มกว่าๆครับทุกคนอ๋อ ยอดอะไรแล้ว
หมื่นสองหมื่นสองครับ
โอ้ยหมื่นสองแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆเพื่อนเรา นี่ของเพื่อนเท่าไหร่แล้ว
ยอดห้าพัน
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยครับทุกคนนี่ อ่านี่ทุ่มกว่าๆแล้วยอดหมื่นกว่าหมื่นกว่าแล้วโอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่เครื่องหนังครับทุกคนนี่เครื่องหนังโอ้โหคนเยอะมากครับ คนเยอะมากก็ผมก็โอ้โห เชียนมากก็ไปได้แล้ว ขันก็ไปแล้วโอ้โหไปแล้ว อืมยอดปังๆแล้ววันนี้ ยอดปังๆแล้ว เชียนมาก็ไป กันก็ไปโอ้โหนี่เหลือแต่ นี่กระทะ อ๋อมาอุดหนุนได้นะครับทุกคนที่ตลาด ศาลากลางครับคนโอ้โหคนเยอะมากครับทุกคนนี่นู่นครับอย่างคนเนี่ยทุ่มกว่าๆสองทุ่มแล้วคนยังเดินแน่นอยู่เลยนะครับทุกคน ก็พรุ่งนี้อีกวันนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวก็เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ